นี่คือ Glock 48 นะครับ Glock ต้นตำรับจากออสเตรียนะครับ ซึ่งหลังจากผ่านเวลามาเกือบ 40 ปี Glock ก็จำเป็นที่จะต้องมีความหลากหลายในผลิตภัณฑ์ของเขานะครับ หลังจากที่ทำตัว conceal ตัวเล็กๆเป็น 43 นะครับ ขยับขึ้นมาด้ามยาวขึ้นมาหน่อยเป็น 43X นะครับ โดยที่ยังมีความแบนบาง พอ 43X แล้ว ตอนนี้เขาก็ยืดความยาวออกไปเท่ากับความยาวของ Glock 19 เราได้ระยะศูนย์เพิ่มขึ้นมานะครับ ในขณะที่ความแบนบางยังเท่ากันกับตระกูล 43 นี่คือ Glock 48 นะครับ ขนาด 9 มม. จากร้านปืนเอราวัณ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า เทียบกับ Glock 19 แล้วมันยิงโอเคแค่ไหน แต่ผมชอบนะด้ามบางๆอย่างนี้ เดี๋ยวเข้าสู่ทางปืนกันครับ Glock 48 นะครับ จากร้านปืนเอราวัณ
GLOCK 48ขอบคุณครับ
ถ้าเรายังจำสายลับคนนั้นได้นะครับ ที่เขาชอบพูดว่า My name is Bond James Bond เจมส์บอนด์นะครับ ยุคแรกใช้ปืน Walther PPK นะครับ กลายเป็นโลโก้ของเจมส์บอนด์แล้วก็ Walther จากเยอรมันนะครับ ตาธงหางแซงแซวก็มีพัฒนาการขึ้นมาเรื่อยๆ นี่คือ Walther PPS นะครับ ซึ่งผมคิดว่าถ้าเจมส์บอนด์ภาคใหม่ก็หันมาใช้ปืนแบบนี้ ผมว่ามันโอเค เราได้อานุภาพกระสุนขนาด 9 มม. ที่เหนือกว่า 380 ในตัวปืนที่เล็กแบนบางลง เจมส์บอนด์เป็นคนยิงปืนแม่นครับ วงกระสุน 5 นัดแค่นี้ก็เหลือเฟือละ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ นี่ปืน Walther PPS นะครับสืบเนื่องมาจาก Walther PPK ยุคแรกนะครับ นี่เป็นโพลิเมอร์จากร้านปืนกฤษณะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ
กลุ่มกระสุน 5 นัดนะครับ สามารถอาศัยกินได้เป็นปืนพกซ่อนนะครับ ระดับที่ใช้งานได้จริงนะครับ ปืนแบบแกะกล่อง กลุ่มกระสุนนะครับ Walther PPS ครับ